สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสะกดรอยประเทศไทยกับผมดรอมร วาณิชวิวัฒน์เช่นเคยครับ รายการของเราเนี่ยนะครับสะกดรอยประเทศไทยคงไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องการเมืองอย่างเดียวก็ดูกันทั้งเรื่องสังคมเศรษฐกิจด้วยอย่างวันนี้เนี่ยประเด็นที่จะมาพูดคุยนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเนี่ยเป็นเรื่องของโครงการไทยเข้มแข็งนะครับหลายคนก็บอกว่าตัวเลขมหาศาลเลยครับท่านผู้ชมเท่าที่ผ่านมาอาจจะกู้กันยังไม่ได้ทั้งก้อนนะฮะแต่เขาก็บอกว่าตัวเลขแท้ๆนะถ้าใช้เงินกันทั้งโครงการเนี่ยตัวเลขมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทครับหลายคนก็บอกว่าตัวเลขมากขนาดนี้เนี่ยเหมือนกับเอาเงินของคนไทยทั้งประเทศทั้งแผ่นดินไปเล่นการพนันพูดกันแรงถึงขนาดนั้นว่าเอาไปทดสอบดูนะฮะยังไม่รู้เลยว่าผลที่ได้จากการลงทุนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าบางคนเขาบอกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ กับภาษาอังกฤษนิดนะฮะว่า จี ดี พี เนี่ย จี ดี พี เขาเรียกว่ามวลรวมของประชาชาติหมายความว่าคนไทยทั้งประเทศในหนึ่งปีนะครับทำมาหาได้บางคนไปเป็นกรรมกรบางคนเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านเป็นข้าราชการเหมือนผมนะฮะบางคนก็เป็นผู้บริหารระดับสูงท่านจะเห็นได้ว่าเงินเดือนหรือรายได้แต่ละคนนักธุรกิจอย่างนี้นะครับต่างกันมากครับเปรียบเทียบกันระหว่างคนชั้นล่างคนชั้นกลางคนชั้นสูงเนี่ยแต่รวมๆกันแล้วทั้งปีนะฮะเขาก็บอกว่าไอ้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยเปรียบเทียบกับ จี ดี พี แล้วก็เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ รายได้ทั้งประเทศของคนไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นลงทุนมากขนาดนี้เนี่ยคนที่จะต้องตอบปัญหานอกจากนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วนะครับก็ต้องมีคุณกรณ์ทัพพลังคุณกรณ์จาติกวณิชขออภัยครับคุณกรณ์จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลรัฐมนตรีคลังแห่งโลกนะฮะก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวท่านเองแล้วก็ ก็คาดว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงดีใจด้วยนะฮะแต่ไอ้ส่วนจะได้มาอย่างไร วิธีการสรรหาอย่างไรนั้นเป็นรายละเอียดคงไม่ต้องไปพูดถึง ปัญหาที่จะต้องพูดให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆถึงมีโครงการนี้ขึ้นมาบางคนบอกเอ๊ะมันก็เหมือนกับประชานิยมสมัยทักษิณ นะเพราะว่าสมัยทักษิณนั้นก็พยายามระดมเงินจำนวนมากเนี่ย เอามาให้คนใช้จ่ายกันเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างความ ศรัทธาเชื่อถือให้คนรู้สึกผูกพันกับตัวนายกรัฐมนตรีว่า เนี่ยนะฮะเป็นเพราะว่านายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรก็เลยทำให้คนไทยกินดีอยู่ดีนะฮะมีโครงการนู่นโครงการนี้มีโครงการโอท็อปนะฮะมีเรื่องของทุนการศึกษามีหวยบนดินหวยใต้ดินอะไรต่างๆเหล่านั้นบางคนก็บอกว่าโครงการนี้ของพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคร่วมรัฐบาลร่วมกันทำมาในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย มีความเหมือนเรียกว่าเหมือนกับเหล้าเก่าในขวดใหม่แค่นั้นเองนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ปัญหาคือที่มาตรงนี้มันเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจของโลกครับท่านผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยทั่วโลกอ่อนแอต้องว่ากันอย่างนั้นรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะก็ไม่ถึงกับอ่อนเปลี้ยเสียขาแต่ต้องยอมรับว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่ลุกลามมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสหรัฐอเมริกาไอโครงการที่เขาเรียกกันว่าเป็นซับไพรม์ที่ว่าเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้หลายๆแห่งนะครับเกิดปัญหาตามมาทั่วโลกเลยเพราะว่าหลายประเทศนั้นไปพึ่งพาเศรษฐกิจกับสหรัฐอเมริกาพอเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาตกต่ำเนี่ยนะฮะมีหนี้เน่าอะไรที่เขาพูดคือหนี้เน่าจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์คงคล้ายๆบ้านเราก่อนฟองสบู่แตกสมัยก่อนก่อนที่เราจะไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาคล้ายๆแบบนี้นะครับปลูกคอนโดมิเนียมนะฮะตึกแถว อาคารสำนักงานอะไรต่างๆเนี่ยรกร้างเนี่ยแถวๆออฟฟิศของเราที่ห้องส่งเนี่ยนะครับเดินออกไปจริงๆ ใกล้ๆกันเนี่ยตรงดินแดงมีอยู่หลายตึกเลยครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการบูรณาการสร้างอะไรก็ปล่อยให้รกร้างมีรปภคนสองคนเฝ้าอยู่นะครับบางทีผมเดินไปก็บางทีก็อันตรายถ้ามองในแง่ของปัญหาอาชญากรรมบางทีก็กลายเป็นแหล่งมั่วสุมเคยถามรปภก็บอกว่าเนี่ยไม่เหลือเลยฮะสายฟงสายไฟคือคนแถวๆที่เป็นซาลงซาเล้งอะไรนะก็เข้าไปถอดไปไปตัดเพราะเขาตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็เอาไอ้ทองแดงจากสายไฟเนี่ยไปขาย แต่เรื่องนี้เนี่ยก็มันหนักเอาก็ตรงกรณีของวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังดูแล้วอาจจะหิวนิดนึงนะฮะแต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอ่อการไปเปรียบเทียบเพราะว่าส่วนมากประเทศที่มีวิกฤตเศรษฐกิจพวกนี้คือฝรั่งมังค่านะฮะเขาก็กินขนมปังนะฮะกินฮอทดอกกินแฮมอะไรแบบนี้ก็เลยเรียกกันว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหมือนอย่างสมัยเราที่มีวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเนี่ยก็เพราะว่าประเทศไทยเรามีชื่อนะฮะแล้วเขาก็กล่าวหาว่าเรานั่นเป็นต้นเหตุของวิกฤตเศรษฐกิจของเอเชียเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งคราวนี้ก็เหมือนกันนะฮะทั้งแบงก์บริษัทประกันภัยวินาศกรรมอะไรต่างๆอย่างเช่น เอ ไอ เอ เอ ไอ จี พวกนี้นะฮะท่านคงจำได้แบงก์ใหญ่ๆ Trust ใหญ่ๆในอังกฤษเองล้มระเนระนาดในอเมริกาก็เหมือนกันในยุโรปบางประเทศนะครับไอซ์แลนด์เนี่ยถึงกับเรียกว่าต้องไปขอกู้เงินจากธนาคารโลกหรือ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็จริงๆการกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ แต่ว่า ทาง World Bank นั้นก็อีกอีกส่วนหนึ่งต่างหาก นะทั้งหมดเนี่ยก็เป็นที่มานะฮะผมต้องเรียกอย่างนั้นว่าเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของทั่วโลกเกิดขึ้นท่านผู้ชมครับก็อย่างที่พูดกันนะฮะเศรษฐกิจที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดเพียงแต่เฉพาะประเทศไทยอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงยุโรปหลายประเทศเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อกี้พูดไอซ์ลงไอซ์แลนด์ท่านอาจจะนึกไม่ออกหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอย่างฟินแลนด์ถ้านึกถึงโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาผมว่า ห้าหก คนที่นั่งกันอยู่ที่บ้านท่านเนี่ยต้องเจอโนเกียขึ้นมาหนึ่งเครื่องนะฮะประเทศฟินแลนด์เป็นผู้ผลิตรายใหญ่แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกนะปลอมบ้างแท้บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็ยังโชคดีนะฮะก็ถือว่าฟินแลนด์นั้นมีอุตสาหกรรมทางด้านโทรคมนาคมตรงนี้ก็ช่วยกู้วิกฤตเศรษฐกิจมาได้แต่บ้านเราเนี่ยพอพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้ามาเป็นรัฐบาลก็มีดำริว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะฮะมีความคิดว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วปัญหานะครับเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาเศรษฐกิจทั่วโลกมันเริ่มระบาดล้มแบงก์อะไรต่างๆตรงนู้นตรงนี้นะยักษ์ใหญ่ต่างๆถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยเราจะแย่นะฮะมีการคิดกันอย่างนั้นตอนที่ออกนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาตอนนั้นจำได้ไหมครับมีเช็ค สองพัน บาทบังเอิญผมเนี่ยแหมเสียดายจริงๆจริงๆไม่ใช่เป็นคนมีรายได้เยอะเลยเราเป็นข้าราชการนะฮะบังเอิญเงินเงินเดือนผมเนี่ยเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาแค่ประทานโทษจริงๆสักร้อยหรือสองร้อยแค่นั้นเองนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมก็จะได้เช็ค สองพัน บาทเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่าเช็คนี้เขาให้สำหรับคนที่มีเงินเดือนถ้าเป็นข้าราชการก็คือหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วยิ่งไปกว่านั้นเดี๋ยวเตือนเอ่อคือให้ข้อมูลท่านดีกว่านะฮะว่าอย่างคนที่อยู่รัฐวิสาหกิจเนี่ยพอไปตั้งเป้าไว้ว่า คนที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย โอ้โหท่านนึกไม่ถึงนะฮะไม่มีใครได้สิทธิ์ตรงนี้ น่าแปลกใจไหมครับเพราะแสดงว่าเพดานของรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปนานแล้วนะเรียกว่าไม่มีใครได้เงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตอนหลังก็เลยต้องไปขยับเพดานอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นล่ำซ้ำให้เป็นอะไรไปนะตอนนั้นคนก็บ่นกันบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะเขาก็จ้องอยู่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมาเป็นรัฐบาลจะลอกแบบเลียนแบบอะไรเข้าบ้างแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเอาไปทำแล้วมันจะได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรก็โดนโจมตีเยอะ แล้วพรรคเพื่อไทยเองก็มองว่าเนี่ยเหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำยอมรับเลยครับส่วนตัวผมเองก็เห็นคล้ายๆอย่างนั้นแล้วทุกวันนี้ดัชนีชี้วัดมันก็ออกมาแล้วว่าคนที่ได้ไปเหมือนกับถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว ใช่ไหมครับเลขท้ายสองตัวเนี่ยสอง สองพันบาทท่านผู้ชมคงนึกออกเพราะนั้นเวลาได้เช็คมาจาก รัฐบาลผมมีเพื่อนขนาดเป็นมดเป็นหมอเนี่ยก็ยังได้นะครับเพราะว่าเพิ่งไปเริ่มเป็นข้าราชการใหม่ๆเงินเดือนก็อาจจะหมื่นต้นๆนะฮะพอได้เช็คมานี่เขาใส่กรอบถ่ายเอกสารนะเอาเช็คไปแล้วก็ถ่ายสีนะฮะเพื่อจะเก็บเก็บเป็นที่ระลึกนะเขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นประวัติศาสตร์นะบางคนก็เอาเลขท้ายเช็คไปแทงลอตเตอรี่ต่ออีกนะถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องมีคนถูกแน่นอนนะเพราะเลขมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเก้าอะไรแบบนี้นะฮะ ก็พูดให้ท่านฟังว่าโครงการแบบนี้เนี่ยก็ถูกตำหนิเรื่อยมาแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งก็ยังไม่พอนะฮะไอโครงการที่เราเรียกว่าไทยเข้มแข็งเนี่ยก็เกิดขึ้นก็ดำริของรัฐบาลอภิสิทธิ์เองร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่วมกับทีมเศรษฐกิจซึ่งเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นว่าทีมเขาแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำให้คนไทยมีสุขภาวะมี สุขภาพทางเศรษฐกิจดีนะจะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใช้เงินจำนวนมาก ตอนแรกเนี่ยผมเองก็ไม่เข้าใจผมเองก็อยากได้เงินของรัฐบาลเนี่ยเอามาใช้จ่ายเอามาทำมาหากินว่ากันอย่างนั้นอาจจะไปลงทุนทำอะไรก็ปรากฏว่าไปหาความรู้เพราะตอนแรกพูดมาเนี่ย พูดแบบ โฆษณาท่านคงนึกออกเขาคงไม่ได้สามารถอธิบายอะไรได้หมดพูดไปเราก็เข้าใจแค่นั้นว่ามันคงจะให้ทุกคนหมายถึงว่าเงินตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้คืนโดย นโยบายเนี่ยก็คือจะให้ทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าใครก็ได้เขียนโครงการเข้าไปขอได้